5 ประเด็นหลัก ที่ชิบะเนี่ย จะ ไม่ใช่เหรียญมีมธรรมดา เมื่อก่อนเป็นมีม เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีม แต่ไอที่ไม่ใช่มีมเนี่ยทำให้ชิบะนะครับ มีข้อได้เปรียบ กว่าเหรียญแอลคอยทั่วไป และเหรียญมีมทั่วไปด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ชิบะนะครับกลายเป็น อีกหนึ่ง ไวรัล ในโลกของ Social Media ที่มีการพูดถึงว่า มันเนี่ย เติบโตได้มากกว่าเหรียญมีม แต่พุ่งแบบเหรียญมีม ผมต้องบอกงี้นะว่าพุ่งแบบเหรียญมีม แต่เติบโตมากกว่าเหรียญมีม และราคาจะไปแบบเหรียญ Altcoin หรือ Ethereum ก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เหมือน Ethereum นะครับได้ 100% แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบกับ BNB เนี่ยพอไหว เปรียบกับ ADA Cardano พอไหวเหมือนกัน เปรียบกับ AVAX พอไหว เปรียบกับ Solana ก็พอไหวนะครับ ฉะนั้นชิบะเนี่ย เป็น เหรียญนะ เริ่มแรกนะครับ เป็นเหรียญมีมจริงๆ แต่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วอะ ชิบะจะเป็นอะไร และทำไมนะครับชิบะเนี่ย มันถึงอาจจะเติบโตไปได้แบบ เป็น 200-300 ดอลลาร์ นะครับ อันนี้เป็นพูดถึงอนาคตนะครับที่จะเกิดขึ้น ถ้าตอนนี้ท่านบอกว่าเอ้ยอุปทานเท่านี้นะครับ Market Cap ต้องใหญ่เท่ากับ Bitcoin ผมตอบว่า ชิบะเนี่ยมันมีการเผาเหรียญนะครับ ถ้ามันไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะที่มีจำนวนเหรียญเนี่ย เท่ากับเหรียญ Altcoin ตัวใหญ่ๆ อย่าง Ethereum อย่าง Cardano อย่าง BNB เนี่ย ชิบะนะครับก็จะ เป็นเหรียญ Altcoin โดยสมบูรณ์ ฉะนั้นเริ่มแรกนะครับก็ ชิบะเนี่ยเลียนแบบ Dogecoin ตั้งแต่ Dogecoin เกิดตั้งแต่ปี 2013 นะครับ แล้วก็เรื่อยมาจนโปรเจกต์เนี่ย มันโดนสละ ทิ้งไปนะครับ เนื่องจากว่า มันไม่สามารถที่จะเทียบ ค่าได้เท่ากับ Bitcoin และไม่สามารถที่จะเป็นได้อย่าง Altcoin เนื่องจาก Dogecoin มีอุปทานไม่จำกัด ทำให้มันกลายเป็นเหรียญ ที่เป็น อะไรก็ไม่รู้ นะครับ จนกลายเป็นเหรียญมีมธรรมดา และอีลอน มัสก์ก็เข้ามาในการ ฟื้นฟูโปรเจกต์นะครับ จริงๆไม่ได้ฟื้นฟูโปรเจกต์หรอก ฟื้นฟู ชื่อเสียงของเหรียญมากกว่า จนกลายเป็นเหรียญมีมที่เรารู้จักในธีมของสุนัขพันธุ์ SHIBA INU นั่นเอง ดังนั้น Dogecoin นะครับ ถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปี 2013 พอมาเข้าปี 2020-21 Dogecoin กลับเติบโตได้ถึงขนาดนี้ อันนี้เป็นการส่งสัญญาณนะครับว่า Dogecoin เนี่ยกำลังที่จะ เป็นแบบอย่างนะครับให้กับเหรียญอย่าง SHIBA INU ในด้านของ การล้อเลียนนะครับเป็นเหรียญมีม SHIBA INU นะครับเริ่มแรกอุปทานเป็นพันล้านล้านเหรียญเอาแหละตรงนี้เริ่มเข้าแก๊ปแล้ว นะครับเริ่มเข้าแก๊ปคือมีอุปทาน ที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่มันมีเยอะมากนะครับเนื่องจากว่า ชิบะเนี่ยเป็นเหรียญมีมยุคแรกๆนะครับ เกิดขึ้นใน ปี 2020 เดือนสิงหาคม มีจำนวนพันล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็ มีศูนย์นะครับอย่างน้อย13หรือ14ตัวอันนี้ผมไม่ชัวร์ ชิบะอย่างนี้เลย นะครับแล้ววันดีคืนดีเนี่ยมันเติบโตขึ้น ผ่านร้อนผ่านหนาวมา และก็ใช้กระแสของตลาดกระทิงนะครับแล้วก็เอาเงินเนี่ยเข้าไปปั่น ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเริ่มแรกเนี่ยการปั่นเนี่ยก็มาจากป๋าแกนั่นเองคืออีลอนนะครับเอาเงินยัดเข้าไป นะครับแล้วทำให้ ไอ เหรียญเนี่ยมันดูเติบโตมากยิ่งขึ้น จนทำให้เหรียญเนี่ยมัน ดูเหมือนมีมูลค่าขึ้น มันก็คล้ายๆกับ Dogecoin Pattern เดิมๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะด้วยกันนะครับว่า อะไรนะครับที่ ชิบะเนี่ยมันเป็นมากกว่าเหรียญมีม และสุดท้ายมันจะกลับเป็น altcoin จนราคานะครับนับไม่ได้ ซึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า โปรเจกต์ที่จะเริ่มเนี่ย ชิบะนะครับคือ Metaverse นะครับจะทำให้ชิบะเนี่ย มีราคาเนี่ย ใกล้เคียงกับ กาล่าแซนหรือมานาเท่านั้นตอนนี้ แต่เราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าจะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตอีกที่จะทำให้ support ให้เครือข่ายของชิบะเนี่ย มันเติบโต เอาแหละนะครับอย่างแรกนะครับชิบะเนี่ยเป็นการยอมรับนะครับในระบบ Payment Dogecoin พยายามทำแบบเดียวกัน นะครับเป็นระบบ Payment คือทุกคนสามารถชำระเงินได้ นะครับ สามารถชำระเงินได้โดยใช้ Dogecoin กับชิบะ ชิบะนะครับดำเนินตาม Dogecoin อย่างนั้นเลยพอ Dogecoin ก็พยายามที่จะถีบตัวเองจากเหรียญมีเหมือนกัน นะครับแต่เสียดายที่ โจทย์เนี่ยมันยังไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่า Vitalik Buterin เนี่ยจะมาแก้ไข gap ตรงนี้นะครับของ Dogecoin เอาแหละวันนี้เราพูดถึงชิบะนะครับมีระบบ Payment นะครับที่สมบูรณ์ ขนาด ประเทศเวเนซุเอลานะครับร้านอาหารต่างๆยังรับเหรียญ SHIBA INU เลย เพื่อต้องการให้ SHIBA INU เนี่ยมัน เติบโตนั่นเอง ผมพูดประมาณนั้นนะครับคือ ต้องการป้องกันสภาวะเงินเฟ้อ SHIBA INU นะครับมัน เขาเชื่อว่ามันมีมูลค่ามาก มากขึ้น และเขาก็น่าจะได้ข่าวเนี่ย ดีกว่าทางช่องของพวกยูทูบเบอร์นะครับข่าวของพวกเรา เขาดูแล้วว่าโปรเจกต์ของมันเนี่ยมันเติบโตได้มากเลย ฉะนั้น ไอชิบะเนี่ยจะสามารถปกป้อง เงินเฟ้อได้ นะครับในมุมของร้านอาหารในเวเนซุเอลา เป็นอย่างนั้น แต่ระบบ Payment เนี่ย เมื่อพูดถึงความกว้างของมันไปอีกเนี่ยมันเป็นรูปแบบธุรกิจด้วย อย่างโรงหนัง AMC ก็ยังคิดอยู่ว่าจะรับชิบะหรือเปล่า อาจจะมีความยุ่งยากนะครับในเรื่องของ ชุมชนและการตัดสินใจนะครับในโลกของธุรกิจ ฉะนั้น เราก็ยังไม่เห็นแผนที่มันชัดเจนนะครับว่า เฮ้ย การรับชิบะเป็นระบบ Payment เนี่ย เขาต้องการที่จะ เติบโตไปกับเหรียญ นะ ก็คือทำให้เงินของเขาเนี่ยปกป้องสภาวะเงินเฟ้อได้จริง แต่มันก็ยังมีคนพิเรนนะครับ คิดไปไกลกว่านั้นก็คือร้านอาหารเวลี่ ซึ่งเป็นร้านอาหารมังสวิรัติในของอิตาลี นะครับ เขาตัดสินใจแล้วว่า ไอ้ชิบะเนี่ย มันต้องเพิ่มมูลค่าอย่างมากเลย ฉะนั้น สิ่งที่เขาทำนะครับ เขาไม่ได้คิดแค่กรอบของเงินเฟ้อ เขาคิดกรอบของการขยายแฟรนไชส์ออกไปทั่วโลก และก็ใช้ เรื่องของ SHIBA INU เนี่ยเป็นแบรนด์ของเขานะครับ เห็นไหมครับว่า มันมีหลายที่เลยนะครับ โดยผ่านทาง BitPay นะครับ ต่างๆ และก็การยอมรับเนี้ยก็ เริ่มไกลมากขึ้นนะครับ อย่างShopify Google Pay นะครับ แล้วก็ Amazon นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็พวกโรงหนัง พวก hotel นะครับ โรงแรมเนี่ย แล้วก็พวกวงการอสังหาริมทรัพย์ใน ประเทศอาร์เจนตินาก็รับชิบะนะครับ หมายมั่นปั้นมือว่าชิบะเนี่ยจะทำให้ปกป้องสภาวะเงินเฟ้อ แต่เราเห็นนะครับว่าความชัดเจนเนี่ยเป็นของ ร้านอาหารเวลี่นะครับในอิตาลี อย่างที่2นะครับคือเรื่องของการแลกเปลี่ยน แบบกระจายอำนาจ นะครับ ชิบะเนี่ยมีการพัฒนาเขาเรียกว่าชิบะสวอปนะครับในการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจเพิ่งมีการทำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2021 นะครับและก็ มีการแลกเปลี่ยนนะครับและกระจายอำนาจไปอย่างแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยอย่าง Uniswap DYDX นะครับแล้วก็ PancakeSwap นั่นเอง นะครับดังนั้น การกระจายอำนาจนี้นะครับมันมากับเงินสกุลที่เป็นสกุลแลกเปลี่ยนในแพลตฟอร์มของเขา ไม่ว่าจะเป็น Bone นะครับหรือว่าจะเป็น Lash ที่ใช้ในแพลตฟอร์มนะครับใช้ในโปรเจกต์ของ Metaverse นั่นเอง ดังนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าภูมิหลังเนี่ย ตั้งใจนะครับที่จะให้ชิบะเนี่ย มันเป็นเหรียญนะครับที่ ถูกยอมรับนะครับโดยสมบูรณ์ นะครับคือว่าเป็นเหรียญแบบ มี DApp ที่เป็นของตัวเองนะครับในการ พิสูจน์นะครับว่ามันมีโปรอย่างที่3นะครับคือเรื่องของระบบนิเวศหรือโทเค็นนั่นเองนะครับตัวนี้ ซึ่งระบบนิเวศหรือโทเค็นนะครับ อันนี้คือ NFT นะครับ NFT ของชิบะมีหมื่น แห่งเลยนะครับ ที่ มีการประกาศขายนะครับ ผ่านช่องทางอื่นๆนะครับ ผ่านบุคคล ผ่านอะไรก็ตามนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็น DApp ของชิบะนะครับ คือ Shiba Swap อาจจะใช้นะครับเงินสกุลอะไรที่ เขาออกในแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ ฉะนั้นตัวนี้มันเป็นข้อพิสูจน์เลยว่าชิบะเนี่ย มันมีโปรเจกต์มีคนสนใจมันอย่างแน่นอน และอย่างที่4นะครับ คือโครงการของ Metaverse เราได้พูดไปหลายคลิปแล้วว่ามันมีอยู่ ตอนนี้นะครับ อยู่ใน Metaverse เฟสแรก นะครับ ซึ่งเฟสแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ GameFi ระบบ Payment นะครับ ระบบ Payment นะ GameFi นะครับ และก็เป็นเรื่องของ Shiba Land นะ เรื่องของ Shiba Land นะครับ ก็ กำลังที่จะ รันโปรเจกต์ตัวนี้อยู่ที่จะให้เสร็จ นะครับ รวมถึง อาจจะเป็น partner กับ Microsoft ด้วยนะครับ ก็จะทำด้าน GameFi นั่นแหละ นะครับ ในระยะแรกนะครับ ก็ จะทำให้ระบบตัวนี้ มันเป็น มีโปรเจกต์แบบกาล่านะครับ คือเป็น GameFi Gala เก่งเรื่อง GameFi แล้วก็เป็นระบบแบบแซนหรือ Maryland นะครับ หรือมานา นะครับ ที่ เป็น Metaverse เพื่อจะไปเก็งกำไรในที่ดิน นะ ฉะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าMetaverse เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชิบะเนี่ยมันมีการพัฒนาไปมากกว่าเหรียญมีม และอย่างสุดท้ายนะครับคือการ burn เหรียญ วันที่ 14 กุมภานะครับวันวาเลนไทน์นะครับ เนื่องจาก The Bigger Entertainment ได้ จัด หนักเลยจัดโปรอย่างแรงนะครับในการที่คนที่จะเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่า NFT นะครับ แล้วก็จะมีการคิดคำนวณ ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จัดการเผาชิบะ ซึ่งผมบอกอย่างนี้นะครับว่าการเผาเนี่ยไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะครับ แต่มันเป็นแรงกระตุ้น เพราะคนเชื่อมั่นชิบะมากขึ้น ชิบะเริ่มมีการเผาอย่างจริงจังตอนเดือนพฤษภาคมที่วิกตอรีบูเทรินออกมาเผาชิบะนะครับ และหลังจากนั้นเดือนตุลาคมนะครับ ก็ค่อยๆ continuous ไปเรื่อยๆนะครับ คือมีการเผาไปเรื่อยๆ อันนี้แหละครับเป็นการตัวกระตุ้น ใน เฟสแรกนะครับ โดยเฉพาะวาฬผู้หิวโหยอย่างวาฬอีเทเรียม วาฬจิรายะนะครับ วาฬตัวอื่นๆนะครับที่ ที่เข้ามานะครับเราก็พยายามที่จะถือครองชิบะมากขึ้นเพราะว่ารู้แล้วว่า อุปทานของชิบะสุดท้ายจะเหลือ เท่าไหร่ แล้วก็ ยักษ์ใหญ่อย่าง Bigger Entertainment แล้วก็อีกประมาณ9 partner นะครับก็ทำการเผาไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมแต่ว่า The Bigger Entertainment ก็ยัง คงดำเนินโปรเจกต์ตรงนี้ต่อจนถึงเดือน กุมภาพันธ์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ฉะนั้น รายละเอียดการเผาเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปอื่นๆนะครับ คลิปอื่นด้วยกัน ฉะนั้นเอาแหละนะครับการเผาเนี่ยทำให้ ชิบะเนี่ยมีอุปทานจำกัด นะครับเพราะว่าเหรียญมีมเนี่ย มันจะมีอุปทานเยอะจริงๆนะครับมีอุปทานเยอะมากๆแต่เหรียญมีมเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปนะครับก็จะไม่มีการเผา อุปทานก็จะเยอะอยู่อย่างนั้น มีแต่ความกาวนะครับเริ่มแรกชิบะก็เป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ชิบะนะครับ พลิกแล้ว นะครับก็จะกลายเป็นเหรียญแอลคอย โดยสมบูรณ์ ฉะนั้น ในระยะนี้นะครับ ชิบะเนี่ยจะสามารถที่จะไปได้ถึง1ดอลลาร์ และเกินอย่างแน่นอนผมพูดอย่างนี้นะครับในเฟสแรกเนี่ยในเฟสเนี้ยนะครับเฟสที่2เนี่ย ที่จะเข้าสู่ Metaverse นะครับ ก็ก้าวกันไปถึง8ดอลลาร์เลยนะครับเท่ากับแซนกับมานาซึ่งก็เป็นไปได้ยากนะครับผมบอกว่าเป็นไปได้ยากแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆผมก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับติดตามด้วยกัน นะครับว่าSHIBA INU เนี่ยจะมีอะไรนะครับที่น่าสนใจ มากขึ้น จนทำให้ ทุกคนต้องหันมาเก็บนะครับและบอกว่าอย่างน้อยนะครับมีไว้ในพอร์ตสัก 2,000 บาท ค่อยๆเก็บไป เราก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ เหรียญเนี่ยมันเติบโตนะครับเพราะว่าตอนนี้ ต้องคิดไว้แล้วนะครับว่าคุณจะเล่นสั้นเล่นยาวต้องมีอย่างน้อย2พอร์ตแล้ว นะครับเพราะว่า ต้องมีอย่างน้อย2พอร์ตนะครับเพราะว่า พอมันไปถึง ระดับนั้นน่ะ มันก็จะ ค่อยๆ moon เรื่อยๆ นะครับ เพราะมันเติบโตไปได้มากกว่า1ดอลลาร์อย่างแน่นอน ก็ฝากไว้แต่ ประมาณนี้ และสุดท้ายนะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมที่จะกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามและเรามีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลยเพราะใน LINE กลุ่มเนี่ย ฟรีและก็ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมด้วยกันก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะครับก็เกณฑ์กันหน่อยก็ได้นะครับแต่ขอใช้อะไรที่สุภาพหน่อย นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีสปอนเซอร์1ตัวนะครับที่ชื่อว่า Starnet นะครับเหรียญเนี้ยเหรียญ Starnet นะครับเป็นเหรียญที่จะช่วยท่านในการลงทุน เพราะเป็นเหรียญต้นน้ำและผมย้ำนะครับว่าผมไม่ได้เชิญชวนในการลงทุนถ้าคุณอยากลงทุน แนะนำเลยว่า เข้าไปในกลุ่มก่อนนะครับทักไปที่เพจแล้วกัน ไปศึกษาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในการซื้อ เอาละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน นะครับเหรียญ Starnet เนี่ย มีจุดดีจุดเด่นหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวธุรกิจ นะครับเพราะว่าเขาก็มีโปรเจกต์นะ Metaverse นะครับมี Shopee ออนไลน์นะครับแล้วก็ตู้กดน้ำ แรกๆเนี่ยบริษัทเขาทำตู้กดน้ำอัดลมนะครับกับขนมที่ห้าง ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้ว Starnet เนี่ยนะครับมีอุปทานประมาณหมื่นล้านล้านเหรียญ การเผา 3% ราคาใกล้เคียงกับชิบะเลยนะครับที่ 0.04 ตัวที่เป็นUS ดอลลาร์นะครับและสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าชิบะจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ